รุณีหาจังหวะเปิดลูกนี้ได้ไขว้เรียบร้อยครับ โอ้โห1-0ครับไทยเราขึ้นนำครับลูกยิงของจานิสตาจินันทุยาครับไขว้
แล้วมี วรุณีนะครับที่ขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ย
วันครับ หลอกยิงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับฟรีคิกของศิลวรรณอินตามีครับโอ้โห
ดูการปั่นซ้ายของเธอนะครับปั่นมาโค้งเข้าไปเลยครับคือ 3-0 ครับทีมไทยเปิดมาบอลตกพื้นนะครับทำให้ผู้รักษาประตูของปาเลสไตน์เนี่ยกะจังหวะไม่ได้ครับสุดท้ายมาเข้าทางอิรวดี
หลุดเดียวแล้วชัชวรรณยิงลูกนี้พยายามจะอัดที่เสาแรกแต่ยังได้อยู่ชัชวรรณเปิดหักกลับมาได้แปเน้นๆเรียบร้อยครับโอ้โห
จังหวะหลุดมาของชัชวรรณแล้วนะครับหลุดมาแล้วยิงจังหวะแรกเนี่ยติดเซฟแต่ว่าชัชวรรณเองยังจ่ายกลับมาให้กับอิรวดีครับสกิดบอลเปลี่ยนทางจังหวะ
เล่นด้วยเท้าซ้ายต้องดูว่าจะหลอกยิงเหมือนประตูที่2เปล่าลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูที่2ของศิรวรรณอินตามีและเป็นประตูที่
ดูอีกครั้งครับจังหวะปั่นด้วยซ้ายครับคราวนี้เลือกไปที่เสาแรกนะครับบอลโค้งเข้าประตูไปครับหมดสิทธิ์ที่นรยานจะรับได้ครับ
3คนล้มไปหมดเลยแล้วจ่ายเข้าช่องเอาละครับชัชวรรณหักกลับมาลูกนี้แปรเรียบร้อยครับ
ได้ยิงจังหวะนี้ครับตบกลับมาแล้วก็ธีรวดีก็ยิงลูกนี้ไม่พลาดครับ 6-0 เลยครับประตูนี้
จ่ายมาให้กับจานิสตาลองยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหประตูที่7ของไทยครับ
พุ่งแล้วแต่พุ่งไม่ถึงจริงๆครับจังหวะนี้ยิงดีมาก
ดาวรุ่งของ2นัดเก็บ6คะแนนเต็มนะครับยิงได้11ลูกสำหรับไทยเราแล้วก็ไม่เสียประตูตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายครับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอินเดียนะครับ